ค่ะ อาการรถมาเป็นยังไงคะ
คือ มันจะมีปัญหาเฉพาะ ช่วงที่จะออกตัวครับ
ค่ะ
เกียร์มันจะ ไม่มีแรง รถมันเหมือนจะดับอะครับ
สมาชิก Honda City แซด เอ็กซ์ นะคะ กับอาการรอบตกนะคะ ตอนออกตัวค่ะ มีการตรวจสอบในส่วนของความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คระบบวาล์วหัวเทียนค่ะ แล้วก็จะมีการล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อนะคะ แล้วก็ตรวจสอบในส่วนของน้ำมันเกียร์ค่ะ เดี๋ยวสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ จะทำการซ่อมบำรุงในส่วนใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ทีมช่างก็กำลังถอดปีกผีเสื้อออกมานะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ และนี่ก็เป็นปีกผีเสื้อของ Honda City นะคะ ที่ทีมช่างได้ทำการถอดออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมีการล้างทำความสะอาดปรับจูนค่าระบบใหม่นะคะ แล้วก็จะนำเข้าไปประกอบกับระบบเครื่องยนต์อีกครั้งนะคะ ทีมช่างก็นำคอยหัวเทียนออกมานะคะ เพื่อที่ที่จะทำการตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหัวเทียนกันนะคะ อันนี้เป็นหัวเทียนของ Honda City นะคะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ที่ติดพลังงานร่วมนะคะ แต่ว่าใช้หัวเทียนธรรมดามา เดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ ต้องต้องใช้เป็นหัวเทียนเข็ม นี่นะคะ นี่เป็นขั้นตอนของการตรวจเช็คคอยจุดระเบิดนะคะ ของ Honda City นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเทสทดสอบกันค่ะ รั่วไหมคะตัวที่หนึ่ง
ไม่รั่วครับผม
ไม่รั่ว ตัวที่สองค่ะ ไม่รั่ว
ไม่รั่ว
ทดสอบคอยตัวที่สามค่ะ ตัวที่สามก็ไม่รั่วนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รั่วนะคะ รวมๆแล้ว Honda City คันนี้คอยจุดระเบิดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ และขั้นตอนนี้นะคะ ทีมช่างก็ทำการถอดชิ้นส่วนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำการเปิดฝาครอบวาล์วค่ะ Honda City นะคะ ก็ทำการเปิดฝาครอบวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทีมช่างจะทำการปรับตั้ง setup ระบบวาล์วใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะปรับตั้ง setup ระบบวาล์วนะคะ เราก็จะมีการเติมบำรุงรักษาด้วยสารเคลือบกระบอกสูบนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ แล้วก็ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบเคลือบกระบอกสูบด้วยค่ะ การปรับตั้ง setup ระบบวาล์วใหม่นะคะ เพื่อให้รถนะคะได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่ารถที่มีการใช้งานมาสักระยะหนึ่งอาจเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ จึงจำเป็นนะคะที่จะต้องปรับตั้งใหม่นะคะ ในระยะที่กำหนดนะคะ เพื่อให้รถได้กลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คคอยจุดระเบิดนะคะ ก็สมบูรณ์ดี ทีมช่างก็ นำมาเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ แล้วก็ประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์นะคะ สมองเกียร์นะคะ ออกไปล้างทำความสะอาดนะคะ การล้างทำความสะอาดสมองเกียร์ออโต้ชุดบนนะคะ คือการแยกเกียร์เอาไฮดรอลิกวาล์ว body นะคะ ออกมาล้างทำความสะอาด ปะเก็นและซีลโอริงนะคะ จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าของเดิมของเก่าเนี่ยอาจเสื่อมสภาพนะคะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาเปลี่ยนซีลโอริงต่างๆนะคะ แล้วก็ประกอบกับที่เดิมนะคะ แล้วก็ นำไปประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ หลังจากที่ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ระบบเครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ Honda City แซด เอ็กซ์ คันนี้จะทำการ flushing เกียร์นะคะ ตอนนี้นะคะทีมช่างก็ต่อสายออยเกียร์เข้ากับเครื่อง เอ ที เอฟ flushing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Honda City แซด เอ็กซ์ คันนี้นะคะ กับอาการเกียร์กระตุกนะคะ เราบำรุงรักษาด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทั่วไปสามารถเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เพราะน้ำมันเกียร์เดิมที่เริ่มเสื่อมสภาพนะคะ จะเข้าไปผสมกับน้ำมันใหม่ค่ะ ทำให้น้ำมันเกียร์ใหม่มีอายุการทำงานที่สั้นลงประสิทธิภาพไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ น้ำมันเก่าจะเริ่มเปลี่ยนสภาพเป็นกรดกัดกร่อนชิ้นส่วนภายใน ส่งผลให้เกิดตะกอนทำให้การทำงานของเกียร์ผิดพลาดได้ค่ะ ประโยชน์ของการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์เข้าไปอยู่ในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ลดการสึกหรอและความเสียหายของเกียร์ ยืดอายุการทำงานของเกียร์ เกียร์ทำงานดีนิ่มนวลแม่นยำ เกียร์เบาเข้า smooth จังหวะในการขับขี่ดีขึ้นค่ะ บำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้าเกียร์วืดนะคะ บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ค่ะ ด้วย วี ที วัน Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดนะคะ ช่วยลดการอุดตันที่หัวฉีด และช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ค่ะ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบ่าวาล์วค่ะ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องมือเฉพาะทางนะคะ ก่อนที่จะให้ท่านสมาชิกนะคะ ได้นำรถยนต์คันนี้นะคะ ไปทดสอบขับภาคสนามนะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนในการซ่อมบำรุงนะคะ ก็ทีมช่างนำไปทดลองขับมาแล้วนะคะ หนึ่งรอบ ก็กลับมาใส่ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านสมาชิกได้ไปทดสอบขับด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไป รอฟังความรู้สึกลูกค้ากันค่ะ ว่าหลังทำการแก้ไขแล้วอาการรถเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่รับชมและติดตามคลิปของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ วันนี้เรามาทดสอบขับภาคสนามนะคะ กับ Honda City แซด เอ็กซ์ นะคะ เดี๋ยวเรามาถามท่านสมาชิกนะคะว่า ชื่ออะไรเดินทางมาจากที่ไหนอาการรถเบื้องต้นมาเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านสมาชิกชื่ออะไรคะ
ชื่อชัยครับ
ค่ะ เดินทางมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากสมุทรปราการครับ เมืองปากน้ำประมาณเกือบเกือบสามร้อยบวกลบนิดหน่อย
อืมกี่กิโลคะนี่ อ๋อ
สามร้อยกิโลนะ
ค่ะ อาการรถมาเป็นยังไงคะ
ครับ คือ มันจะมีปัญหาเฉพาะ ช่วงที่จะออกตัวครับ
ค่ะ
เกียร์มันจะ ไม่มีแรง รถมันเหมือนจะดับอะครับ
อืมรอบมันตกไปใช่ไหมคะ
มันรอบบางทีมันก็จะดับใช่ครับ
ค่ะ
คือตอนช่วงแรกอะถ้าเข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่ก็เครื่องเขาเรียกว่าเกียร์กระตุกอะนะอาการ Honda เกียร์กระตุก
เคยไปแก้ไขที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย ทำไมถึงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์คะ
ก็คือ พอดีมีน้องอยู่ในเครือของ ของทางสอยันยนต์อยู่แล้วครับ
ค่ะอ๋อปากต่อปากเนาะก็คือแนะนำกันมา
ใช่ครับ
ได้ดูคลิปไหมคะ หรือว่า
คือดูครับดูคลิปก็ก็ก็เปิดดูอยู่เนาะ
ค่ะ
คนทุกวันก็ต้องดู YouTube เนาะ
ใช่ <chuckles>
อ่าครับ
วันนี้อยู่ใหญ่ยนต์ทั้งวันเลย เห็นการทำงานของช่างเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ตามคำเล่าลือครับ มาคนแรกกลับคนสุดท้ายครับ อันนี้อันนี้ประโยคฮอตฮิต
<chuckles> ใช่เป็น
ของที่นี่ครับ ของ Honda City นะครับ
เป็นมา นาน
มาแล้วจบจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากทดลองขับนี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนขับมันไม่มีปัญหาครับรถผมอะมันจะมีปัญหาตอนออกตัวอย่างเดียว
อืมแล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ หายยัง
คือหายแล้วนะครับ
แหละเดี๋ยวต้องลองใช้ระยะยาวแล้วเดี๋ยวทักมาหรือว่าโทรมา
ใช่ครับ นะครับ
มาบอกเล่ากันได้นะคะ
ครับนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในเพจนะแนะนำนะครับ ถ้าเป็น Honda City หรือว่า Honda ตัวไหนก็ตาม
ค่ะ
แนะนำให้มีการ flushing ของของเกียร์นะครับ
ค่ะ
คือถ้าไม่ทำมันก็จะ
ทุกๆ
คือเขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายทุกๆ
อ่าครับ
สี่หมื่น กิโล แล้วก็หนึ่งแสน
อ่าครับ
กิโลเนี่ย flushing สักหนึ่งทีนะคะ
อ่าครับ
อ่า เพื่อบำรุงรักษาระบบเกียร์
เราจะถึงแล้วใช่ไหม อ่าครับ
ค่ะ คะแนนเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่คะนี่
ครับก็มาร้อยตั้งแต่มาแล้วครับ
ก็พึงพอใจนะคะ
ครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเมียบอกว่าจะเปลี่ยนรถไงก็เลยต้องรีบมาทำให้เขา
<laughs> ก็
อ่าครับ
ซ่อมน้อยๆแล้วแต่จบดีกว่านะคะ
อ่าครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวส่งท่านสมาชิกกลับบ้านนะคะ
ครับขอบคุณครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ